นโยบายที่สามเรื่องมวยไทยครับ
ครับ ครับก็ วันนี้นะครับก็มาแถลงนโยบายเกี่ยวกับมวยไทยคือเอ่อเราอยากจะดันผลักดันให้ มวยไทยนะครับไปไกลระดับโลกนะฮะซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าวันนี้มวยไทยได้รับความนิยมมากนะครับ ใน ต่างประเทศและในประเทศนะครับซึ่ง เราก็มาดูแล้วว่าทางพรรคเพื่อไทยจากได้เห็นสิ่งที่ทำมาเรามาวิเคราะห์ดูแล้วเราก็มาดูในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำได้เรามองว่าเราสามารถจะ ทำอะไรให้ดีไปกว่านี้นะครับให้พัฒนาไป ไกลกว่านี้ไปสุดศักยภาพของมวยไทยนะครับ มวยไทยเนี่ยเรามองในอย่างน้อยสอง สองมิตินะครับมิติหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้นะครับอีกอีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องของการให้มวยไทยไปโด่งดังในต่างประเทศนะฮะในมิติของการสร้างงานสร้างรายได้นั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า ยกยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าขณะนี้มี ชาวชาวต่างชาติมา เรียนมวยไทยทุกๆปีในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับบินมาเพื่อที่จะมาเรียนมวยไทยโดยเฉพาะเนี่ย ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งผมมาว่าอยู่ในวิสัยของประมาณ เจ็ดแปด หมื่นคนต่อปีแต่ผมคิดว่ามากกว่านั้นนะครับตรงเนี้ย เมื่อเข้ามามันเป็นมันเป็นรายได้เข้าประเทศฉะนั้นเราควรที่ต้องผลักดัน มวยไทยค่ายมวยไทยการมีการสอนมวยไทยในประเทศไทยให้มากยิ่งไปกว่านี้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปโปรโมทมวยไทยในต่างประเทศ ให้ได้รับการยอมรับมากกว่านี้ให้มีชื่อเสียงมากกว่านี้ให้ชาวต่างชาติกลับมาเมืองไทยมากขึ้นเพื่อที่จะ นำรายได้เข้าประเทศในการเรียนมวยไทยนะครับเพราะมวยไทยเนี่ย นอกจากเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมแล้วผมมองว่าคือมรดก ของพี่น้องชาวไทย นะฮะต้องบอกว่าเป็นกีฬาเดียวที่ มีชื่อประเทศอยู่ใน ชื่อกีฬาคือมวยไทยถ้าท่านไปดู ยูโดคาราเต้ก็เป็นชื่อฟังดูญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้มีชื่อประเทศนี่คือมวยไทยคือของเป็นเป็นของคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างงานสร้างรายได้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อผูกไปกับการพัฒนามวยแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ขยาย มวยไทยให้มีการแข่งขันไปในต่างประเทศให้มากขึ้นต้องเรียนว่าทุกวันนี้นะครับนักกีฬา มาเรียนมวยไทยเยอะแต่ไม่ได้เอาไปต่อยมวยไทยเอาไปผสมผสานกับ วิชาแขนงอื่นๆนะครับเช่นว่าไปที่เขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะก็คือว่าเอาไปผสมกับมวยปล้ำแล้วก็ไปต่อสู้กันที่ที่ที่อยู่ในกรงแปดเหลี่ยมนะครับแต่เขาไม่เรียกเรียกว่ามวยไทยนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมคิดว่าเราควรจะโปรโมทมวยไทยให้เป็นมวยไทยเลยนะครับไปต่อยมวยไทยในระดับอินเตอร์ไม่ใช่ต่อยแค่ราชดำเนินแค่ลุมพินีนะครับแต่ต้องออกไปตรงนั้นอีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือคิกบ็อกซิ่งนะครับเรามีนักมวยไทยดังๆหลายคนเช่นว่าบัวขาวนะครับก็ไปต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ไปต่อยมวยไทยที่เป็นมวยไทยแท้ๆก็ ยังไม่ค่อยมีในระดับโลกเท่าไหร่นะฮะ คิกบ็อกซิ่งเป็นเหมือนกับว่ามวยไทยแต่ดัดแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราอยากจะผลักดันมวยไทยให้มากไปกว่านี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คือเอามวยไทยเข้าโรงเรียน นะครับ ให้เป็นกีฬาพื้นฐานซึ่งจริงๆแล้วมีการทำอยู่นะฮะทุกวันนี้แต่ยังไม่ได้เข้มข้นพอวันนี้ นักเรียนไทยที่เรียน มวยไทยมีไม่มากขนาดนั้นนะครับนักเรียนไทยอยู่ในโรงเรียนก็ไปเตะฟุตบอลบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นของเกาหลีนะครับทุกคนเรียนเทควันโดผมยกตัวอย่างแล้วจะต้องบอกต่อไปว่าที่ได้ยินมาคือว่าประเทศฟินแลนด์ขณะนี้เอามวยไทยเข้าไปบรรจุ ในการเรียนแล้วนะครับท่านถ้าเป็นนักเรียนเป็นชาวฟินแลนด์เป็นชาวฟินแลนด์เรียนหนังสือเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนมวยไทยเป็นกีฬาได้นะ เราไปไกลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นในประเทศเราเองเราก็ต้องผลักดันให้เข้มข้นกว่านี้นะครับแล้วเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงการจ้างงานจ้างรายได้ของครูมวยต่างๆนะครับที่จะเข้าไป ไป ไปสอนมวยในตามโรงเรียนนะครับอีกงานนึงคือการสร้างมาตรฐาน ให้เป็นให้เป็นมาตรฐานเดียวกันซึ่งภาครัฐวันนี้ทำอยู่นะแต่ยังต้องทำต่อไปให้เข้มข้นกว่านี้และต้องทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ให้เร็วกว่านี้นะครับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกับกีฬาเช่นว่ายูโดคาราเต้เทควันโดเขาชัดเจนนะสายเขียวคือระดับไหนสายดำคือระดับไหนสายแดงคือระดับไหนนะครับของไทยก็ต้องมีความชัดเจนนะฮะคนจะไปสอนมวยได้ต้องอยู่ในระดับไหนต้องเรียนต้องมีประกาศประกาศนียบัตรอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะสำคัญ สุดท้ายก็คือเรื่องของผู้ตัดสินซึ่งจะต้องมีสถาบันผู้ตัดสินที่ ที่ได้มาตรฐานที่สูงเพราะว่าผมทำกีฬามาก็ทราบดีว่าทุกกีฬาแหละครับถ้าการตัดสินไม่ได้มาตรฐานที่ดีกีฬาก็ไปไม่ไกลนะตรงนี้ทาง ภาครัฐต้องเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนให้ เกิด มาตรฐานที่ดีเกิดสถาบันผู้ตัดสินที่ มีมาตรฐานสูงนะครับสุดท้ายก็อยากจะเรียนว่า จากที่ได้เล่ามาในนโยบายนี้ทาง พรรคเพื่อไทยถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลก็จะเริ่มดำเนินการเลยในภายในร้อยวันแรกที่ได้เข้าไปเป็น ที่ได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็แน่นอน ผลที่หวังนะครับก็คืออยากจะให้มวยไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศโด่งดังนะครับแล้วก็ให้เกิดการจ้างงานจ้างรายได้ครับผม
สามนโยบายที่เปิดมาเนี่ย มันมีความแตกต่างหรือความอะไรอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับครับครับมีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับแน่นอนอันนึงก็คือมวยอีกอันก็คือฟุตบอลนะครับอีกอันก็คือหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ plus นะครับซึ่ง หนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ plus เนี่ยก็ไป เน้นที่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ส่วนฟุตบอลแล้วก็มาถึงมวยไทยวันนี้ก็เป็นทั้งในระดับมวลชนครับไปจนถึงระดับอาชีพนะครับก็ถ้ามองกีฬาเป็นสามระดับคือมวลชนแล้วก็เป็นเลิศและตรงยอดก็คืออาชีพเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะออกนโยบายมาให้ ครอบคลุม ทั้งสามระดับนะฮะแล้วก็นโยบายเราก็อย่างที่เรียนว่าเป็นรูปธรรมนะครับทางพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าจะบอกเราจะยกระดับนู่นยกระดับนี่แล้วก็ ยกยังไงไม่ทราบนะครับอยากจะทำตรงนั้นแต่ทำยังไงไม่ไม่รู้อันนี้อันนี้ไม่ใช่แนวทางของพรรคเพื่อไทยครับเราอย่างที่บอกว่าที่เป็นสโลแกนของเราว่าคิดใหญ่ และต้องทำเป็นด้วยนะครับเพราะนั้นต้องเป็นนโยบายที่จับต้องได้ต้องมีเงื่อนเวลานะครับ ว่าจะทำเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็บางอันถ้าสามารถสำลิดผลได้เร็วก็ต้องมีเงื่อนเวลาบอกด้วยนะครับในบาง ในบางนโยบายมีงบประมาณด้วยนะครับที่มีความชัดเจนสำหรับ มวยไทย เรื่องของงบประมาณยังอยู่ในการพิจารณาของเราอยู่ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะมัน เป็นต้องบอกว่าเป็นกีฬาหรือเป็นต้องใช้คำว่ามรดกที่ยิ่งใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้มันเหมาะสมครับ
แล้วพูดถึงนโยบายต่างๆเนี่ยเราต้องมีหลายองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องอยู่เราสามารถทำร่วมกับ
ครับ ครับ ครับ
องค์กรต่างๆได้ไหมจะต้องทำยังไงครับ
ครับครับ ครับ คือสิ่งสำคัญวันนี้คือถ้าเราได้ดำเนินนโยบายเนี่ยนะครับต้องดึงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐและเอกชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับที่ผมคิดได้เลยก็คือกกทกองทุนพัฒนากีฬาครับคณะกรรมการมวยนะครับสมาคมมวยไทยทั้งอาชีพและสมัครเล่นนะครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับวันนี้เป็นเวลาที่เราต้องรวมพลังนะครับเพราะว่า นี่คือมรดกของคนไทย ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องผลักดันให้ไปสุดศักยภาพครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ